สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนครับ เจอกันในป่าอีกแล้วครับ วันนี้ผมพาพี่เข้ามาในป่าที่ลึกแล้วก็ดิบมากนะครับ ก็เข้ามาเพียงคนเดียว เพื่อนๆเขาไม่ว่างกันเลย ผมชวนแล้วนะครับ โอ้ พี่ๆ ผมมาเจอกิ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็นผลผลไม้นะเนี่ย เหมือนมีตัวอะไรหักสักอย่างเนี่ย น่าจะเป็นหมีหรือเปล่า ถ้าไม่หมีก็น่าจะเป็นพวกกระรอกดงหรือเปล่านะครับ โอ้ดูดิพี่ๆดูมันมีรอยหักแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองชิมให้พี่ๆดูครับ ต้นมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ นี่นะเม็ดเขาเป็นแบบนี้ครับ อืม รสชาติคล้ายลูกหว้าป่าเลยอะ เปรี้ยวๆ อืม คล้ายๆลูกหว้าเลยครับ น่าจะมีสัตว์ป่าเนี่ยหักลงมาครับ ก็วันนี้ผมตั้งใจว่าจะมาตั้งแคมป์กลางป่าลึกนะครับ แต่ว่ายังหาที่ที่จะแคมป์ไม่ได้เลยพี่ๆ ยังไม่รู้เลยครับว่าจะไปแคมป์ตรงไหนดี ก็เดี๋ยวจะหาไปเรื่อยๆครับ เจอตรงไหนเหมาะๆก็จะแคมป์ตรงนั้นแหละ พี่ พี เอฟ ซี ครับ ผมหลงลงมาในหุบหุบหนึ่งนะครับ เหมือนจะเป็นไร่ซากของคนมาทำไร่เลยอะ แล้วก็ผมสังเกตเห็นคล้ายๆกับเพิงพัก แต่เราลองไปดูใกล้ๆดีกว่าพี่ๆมีคนอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ว้าว โอ้พี่ๆ เหมือนมีไร่ข้าวด้วยนะ นู่นเลยนะครับ เป็นไร่ข้าวพี่ๆแล้วพี่ๆดูวิวโดยรอบดิ วิวดีมากเลยอ่ะ โอ้ นี่เลยครับพี่ๆ เพิงพักที่ว่านะครับ ไม่รู้ว่าใครเขามาสร้างไว้นะครับ นะอยู่กลางป่าเลยอะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะติดกับลำธารด้วยนะครับ เป็นลำธารธรรมชาติ นะพี่ๆดูวิวโดยรอบ มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยครับ กลางป่าลึกเลย โอ้ มีลูกกระท้อนป่าร่วงลงมาด้วยนะเนี่ยพี่ๆดู นี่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  อันนี้คือลูกกระท้อนป่านะครับเนี่ย เนี่ย พี่ๆดู โอ้สีสวยมากเลยอะเดี๋ยวจะลองชิมให้พี่ๆดูนะครับ ไม่รู้ว่ายังกินได้อยู่หรือเปล่านะครับ อื้อหือ เหมือนจะเสียนะ อืม น่าจะยังพอกินได้ครับ คล้ายกระท้อนบ้านเลยอะแต่ว่า อื้อหือ เปรี้ยวครับ เอาไปตำน้ำพริกน่าจะอร่อย พี่ๆลองดูเพิงพักแห่งนี้นะครับ นี่นะ น่าจะสร้างไว้ได้สักสักพักแล้วแหละดูทรงเนี่ย แต่น่าจะยังไม่ถึงปีนะครับ มีผ้าห่มผ้าห่มเนี่ยเขาแขวนเอาไว้นะครับผ้าห่มนี่ แล้วก็ถังน่าจะใส่น้ำผมว่า โห น่าจะนอนได้เป็นสิบเลยอะกว้างขนาดนี้ คืนนี้ผมคิดว่าผมไม่น่าจะไปนอนไหนแล้วแหละ น่าจะนอนที่เพิงพักอันนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปสำรวจไร่ข้าวนะ ผมเห็นละ ข้าวแต่ว่ายังขึ้นไม่สูงมาก น่าจะประมาณสักคืบหนึ่งได้ นะ ผมจะพาพี่ เอฟ ซี มาดูไร่ข้าวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่ไปหา ผักด้วย ไม่รู้ว่าในบริเวณแถบนี้มีอะไรให้เราเก็บบ้าง นะ โอ้ อันนี้คือกระเจี๊ยบนะครับพี่ๆ นี่นะ กระเจี๊ยบบ้านนะทุกคน นี่เลยครับ ก็โหเยอะมากเลยกระเจี๊ยบ แล้วก็รู้สึกเหมือนจะมีมะเขือพวงด้วย นะ เดี๋ยวเราไปดูข้าวกันดีกว่า โอ้ นี่เลย พี เอฟ ซี ต้นข้าวครับ ขึ้นกำลังสวยเลยอะเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับ โดยประมาณสักคืบหนึ่ง คืบกว่าได้แล้วแหละต้นข้าวเนี่ย เนี่ยพี่ดูสวยงามมากเลยอะ โอ้ เสียดายครับที่ไม่เจอเจ้าของว่าใครเป็นคนมาปลูกไว้นะครับ ถ้าเจอเนี่ยก็คงจะดีมากๆนะ ผมว่าไว้ถ้าต้นข้าวเนี่ย อ่า ออกเม็ดแล้วก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวเนี่ย ผมว่าถ้ามาถ่ายช่วงนั้นน่าจะสวยเหมือนกันนะ จะได้ฟิลไปอีกแบบครับ นะ แล้วก็โอ้ มีฟักทองด้วย นี่คือฟักทองนะครับ ยังไม่ออกลูกเลยนะ ต้นยัง ไม่ค่อยยาวมากนะครับ โอ้ นี่เลยครับพี่ เอฟ ซี ได้หน่อไม้มาหนึ่งหน่อครับ น่าจะเอาไปทำเมนูผัด ผัดกับไข่น่าจะอร่อย เพราะว่าเป็นเมนูที่ผมชอบมาก นะ ไปเดี๋ยวเรากลับที่พักกันดีกว่า มาครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวกันครับ เวลาตอนนี้ปาไปหกโมงกว่าแล้วนะครับ กับข้าวผมก็เสร็จละ มาครับ มาดูว่าในเย็นนี้ผมกินอะไรบ้าง นี่เลย นี่เลยครับพี่ เอฟ ซี ในเย็นนี้กับข้าวก็จะมีผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะครับ เป็นไผ่ตรง ไผ่ที่ผมไปเก็บมาจากบนยอดเขานี่นะ ส่วนในนี้ก็เป็นไผ่ตรงเหมือนกันครับ แต่ว่าผมแบ่งเอาไว้จากต้มนะครับ แล้วก็มีไข่สองฟอง อันนี้เป็นต้มจืดยอดยอดอ่อนของฟักทองนะครับ แล้วก็ในเย็นนี้ผมมีน้ำพริกมาแนะนำพี่ เอฟ ซี ครับ เป็นน้ำพริกดมข้าว รสชาติอร่อยมากนะครับ นะ กินกับผัก กินกับข้าวเนี่ยอร่อยมากพี่ๆนะ รสชาติก็ถือว่าเผ็ดอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยมีหมูสับด้วย ต้องบอกพี่ๆว่าน้ำพริกดมข้าวเนี่ยเขาไม่ได้ใส่สารกันบูดนะครับพี่ๆ เก็บเอาไว้ในตู้เย็น ถ้ากินไม่หมดเนี่ยก็สามารถอยู่ได้เป็นเดือนเหมือนกันนะ แต่แนะนำว่าให้เก็บไว้ในตู้เย็นครับ มาครับ เดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวกันดีกว่าครับ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจน้ำพริกนะครับ ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ มาครับ อืม น้ำพริกดมข้าวอร่อยมากพี่ นี่เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี หน่อไม้ผัด คลุกกับข้าว แล้วก็ ใส่น้ำพริกลงไปนี่นะ แล้วก็คลุกคลุกกันนะครับพี่ๆนี่นะบอกเลยว่าอร่อยขึ้นเป็นสิบเท่า แล้วแต่ความชอบนะครับผมว่าแบบนี้นะมันนะอร่อยมาก อืม อากาศเย็นมากเลยครับพี่ๆผมนอนเล่นในเปลเนี่ยรู้สึกว่า โหเย็นหลังมากเลยอะ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะนอนแล้วครับ ในเย็นนี้บอกเลยครับพี่ๆผมเนี่ยกินข้าวอร่อยมากนะครับยิ่งผมเนี่ยนำน้ำพริก กับหน่อไม้ผัดไข่มาคลุกรวมกับข้าวเนี่ยโหเป็นอะไรที่แซ่บมากๆเลยพี่นะอร่อยมากก็อยากให้พี่ๆเนี่ยไปลองกันลองกินดูครับอร่อยนะคือยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ก็อยากให้ลองนะครับ ก็เอ่อที่พักอันนี้เนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าเป็นของใครเพราะว่า ตอนที่พอผมมาถึงเนี่ยผมก็ไม่เจอเจ้าของพี่ นะ ไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นใครแต่คิดว่าเจ้าของน่าจะ แวะเวียนมาอยู่แต่อาจจะมาสัก สองสามวันครั้งหรือไม่ก็อาทิตย์ละครั้งหรือเปล่านะเพราะว่าด้านล่าง ที่ช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆที่ผมพาพี่ๆไปอะมันมีไร่ข้าวนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าของต้องมาอยู่แล้วเขามาดูไร่มาดู สวนของเขานะครับ ก็ คืนนี้ผมจะนอนแล้วนะครับ โอ้เสียงกบร้องนี่ผมเมื่อกี้ร้องปุ๊บผมสะดุ้งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะนอนละพี่ๆ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้เจ้าของมาก็อาจจะได้เจอเขานะ นอนแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าพี่ เอฟ ซี ทุกคนครับ เช้านี้ผมออกจากเพิงพักแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะอยู่ต่อเพราะว่ารู้สึกเหมือนฝนจะมาเลยอะลมนิ่งแล้วก็รู้สึกอากาศเนี่ยมันค่อนข้างอบเลยพี่ๆนะแต่เมื่อคืนเนี่ยนอนเย็นมากอากาศเย็นแล้วก็ลมเนี่ยพัดเกือบทั้งคืนเลยพี่ๆนะครับ ช่วงเช้าผมได้อุ่นแกงที่เหลือจากเมื่อวานนะครับ เป็นแกงอ่าต้มต้มจืดยอดอ่อนฟักทอง เอามากินกับน้ำพริก แล้วก็กินกับไข่ต้มด้วยนะครับ ก็มีแรงพร้อมที่จะออกเดินทางต่อละนะครับ ไว้โอกาสหน้าถ้าต้นข้าวเนี่ยเขาออกรวงข้าวแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ ช่วงนั้นเนี่ยอีกสักเดือนสองเดือนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ไว้ช่วงเกี่ยวข้าวเนี่ยเดี๋ยวผมจะพา วี เอฟ ซี มาเยี่ยมที่นี่อีกสักหนึ่งรอบนะครับ มาดูบรรยากาศช่วงนั้นนะน่าน่าจะได้ feel ไปอีกแบบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะครับ